กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวดร.เจเพชรกล้าจนที่เคารพยิ่งค่ะ กราบคารวะครูรู้ทุกท่านจิตอาสาหมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ ขอโอกาสนะคะมาส่งการบ้านค่ะ กิ่งกันที่มันธรรมลานะคะ นักศึกษาวิชารามปี1ค่ะจิตอาสาครบผลค่ะ ก็ จะมาส่งการบ้านเรื่องหมอเขียวเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ต้องขออนุญาตนะคะก็คือเหตุการณ์นะคะ เพื่อนบ้านอายุเยอะแล้วค่ะ คุ้นเคยกันมานาน อายุก็ประมาณ77 75 76ค่ะเขาป่วย เขาป่วยมาก แต่ไม่เคยเห็นการได้ยินแต่ญาติญาติเขาเล่าให้ฟัง เขาก็พาไปหาหมอน้องสาวเขาพาไปเขาก็เล่าเขาก็บ่นให้เราฟังเป็นนู้นเป็นนี้เป็นนู้นเป็นนี้ก็แป๊บหนึ่งก็หาหมอแป๊บหนึ่งก็หาหมอเราก็ไม่ได้พูดอะไรเขาก็น้องสาวเขาก็พอทราบ ศาสตร์นี้บ้างนิดหน่อยค่ะ เขาก็ใช้เฉพาะน้ำมันเขียวทีนี้วันนั้นเดินไปเจอเขา ทั้งพี่ทั้งน้อง น้องเขาก็บ่นว่าจะไปหาหมอไหน มันหมดประเทศไทยแล้วอยากไปหมอไหนอยากไปหมอไหนก็พาไปหมดประเทศไทยแล้วไปเลยหาหมอเขียว เราก็ไปนั่งข้างๆเขาไปเลยหาหมอเขียวท่านบอกว่า แล้วหมอเขียวอยู่ไหนนี่ไง ก็ทำปากนี่ไงอ๋องานเข้าแล้วเราโอ้สงสัยจะได้บำเพ็ญแล้วก็นั่งฟังเขาก็พูดอะไรพูดอะไรพูดไปพูดมาพูดมาพูดไปก็เลยบอกว่า เอาไหมล่ะ จะเอาไหมล่ะ เพราะว่าท่านไม่สบายมากจากที่ฟังเล่านะทั้งร้อนทั้งปวดท้องทั้งเปื่อยข้างในขาก็เดินไม่ได้กลางคืนก็นอนไม่ได้ อาบน้ำก็ไม่เย็นอะไรอย่างเราฟังเราก็พอรู้อะแต่พูดมากไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยถามท่านก็คือพูดดีๆเนี่ยแหละจะเอาไหมล่ะคะลองดูไหม ลองไหมรับประกันได้เลยนะ หายภายใน3 วัน 7 วันเลยก็ยกตัวอย่างของป้ากิ่งให้ท่านฟังก็เล่าว่าตอนไปเข้าค่ายว่าเป็นอะไรบ้างท่านก็ฟัง แล้วก็ถามว่าจะเอาไหมจะทดลองไหมทดลองก็ได้นะถ้าจะทดลองเอาแค่นี้ก่อน งดเลย อาหารอ่ะอาหารพวกเนื้อสัตว์พวกเครื่องปรุงต่างๆงดได้ไหมถ้างดได้งดนะลองดูได้กี่วันก็เอารับประกันได้เลยนะ3 วันเนี่ยถ้าได้3 วันเนี่ยจะเห็นผลเลยนะ ได้มากกว่านั้นก็ดีอย่างน้อยๆก็1 วันก็ได้เอาไหมล่ะเอา ทำไง ข้าวต้มอย่างเดียวเลยนะคะบอกเขา ข้าวต้มอย่างเดียวเลยค่ะแล้วก็ผักถ้าอยากกินก็กินได้ก็กินแล้วก็น้ำคลอโรฟิลทำเลย แล้วจะทำยังไงต่อ แล้วค่อยมาคุยกันให้ทำตัวนี้ก่อนท่านก็รับปากท่านก็ไปตั้งใจทำเพราะว่าท่านนอนไม่ได้นะคะน่าสงสารมาก ทีนี้ท่านก็ไปทำ พอประมาณ2 วันเดินไปถามเป็นไงทำแล้วนะ ทำแล้วนะข้าวต้มอย่างเดียวเลยสบายตัวขึ้นได้นอนท้องก็ไม่ร้อน คันก็ไม่ค่อยคันงั้นทำต่อไปเท่าที่ทำได้นะ อยากกินเท่าไหร่ก็กินไปกินข้าวต้มนั่นแหละกินไปเลยตอนนี้ท่านก็มาทำอย่างเงี้ยเท่าที่ทำได้ท่าน ตอนแรกท่านไม่รู้ร้อนเย็นตอนนี้ท่านสามารถทำ เอาเองได้ทั้งน้ำคลอโรฟิลแล้วก็ปลูกผักแล้วก็กินน้ำผักปั่น แต่ พวกเครื่องปรุงท่านก็มีอยู่แต่ท่านก็รู้ท่านก็พยายามละท่านก็บอกนอนได้ไม่ใช่ไม่ร้อนไม่ใช่ไม่คันแต่มันทนได้ รู้สึกว่ามันดีขึ้นท่านก็พูดอย่างนี้แค่นั้นก็ดีแล้วถ้าอยากดีกว่านั้นก็ค่อยมาคุยกันอีกนะแค่นี้ก็ดีแล้วทำไปทำไปถ้าอยากหายก็มาคุยกันใหม่นะแค่นี้ก็ดีแล้วแหละหายได้ก็ได้นะก็มาคุยกันว่าอย่างนี้ก็ยินดีกับท่านประมาณนี้นะคะครูรู้มาส่งจากที่ประสบการณ์ทางหูค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ ก็เป็นหมอเขียวอยู่แถวแถวบ้านก็มีนะคะนี่แหละ <laughs> เนี่ยนะคะค่ะ จะมีก็ประเด็นในเรื่องของการประมาณตรงการพูดคุยเรื่องรับรองผลนะคะ มันจะได้สองอย่างอย่างหนึ่งทำให้ท่านมั่นใจในการที่จะเพียรปฏิบัติมากขึ้นนะคะถ้าเรายกตัวอย่างผลการปฏิบัติ อย่างยิ่งอากิ่งมีผลเชิงประจักษ์กับตนเองด้วยแล้วใช่ไหมคะเราก็จะบอกท่านได้ชัดแต่อย่าลืมเผื่อ คำว่าเพราะว่าถ้ากุศลถึงรอบอ่ะ แต่เราจะใช้คำไหนนะคะให้มันเป็นทางออกว่าถ้าท่านไม่ดีขึ้นแล้วท่านไม่บอกว่าเราพูดเกินจริงนะคะ ตรงที่บอกว่าหายแน่นอนนะคะหายแน่นอนเนี่ย เราก็อาจจะพูดในเชิงสถิติว่านี้คนส่วนใหญ่เขาทำแล้วมันได้ผลเลยนะเราทำก็ได้ผลอย่างเงี้ยนอกจากจะมีวิบากร้ายกั้นจริงๆนั่นแหละมันถึงจะไม่ได้ผลเราก็อาจจะพูดในเชิงแบบนี้ด้วย เผื่อไว้แต่ว่าตรงคำพูดที่เราให้ท่านมั่นใจในผล นี้มันก็เป็นยาเม็ดที่8นะคะ ยาเม็ดที่8อย่างหนึ่งว่าถ้าทำจริงก็จะได้จริงนะ ก็จะอยู่ที่พลังของการสื่อของเรานี่แหละเพราะว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้ท่านดีขึ้นได้ ก็คือท่านสบายใจขึ้น สบายใจจากการที่กำลังรู้ว่ากำลังทำในวิธีการที่มันจะได้ผลน่ะ ยิ่งอากิ่งบอกว่าเนี่ยได้ผลแน่นอนนะคะ ได้ผลแน่นอนเนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็คิดว่ามันเป็นกำลังใจหนึ่ง แต่เราหาคำพูดที่เหมาะกับเรานะคะ ว่าเป็นทางออกให้ท่านรู้ว่าท่านเพียรปฏิบัตินี่ท่านกำลังได้เพิ่มศีลได้ทำสิ่งที่ดีนะ ซึ่งผลมันจะดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้จริง แล้วเราก็พบว่าเนี่ย90%เลยเขาดีขึ้นอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ ก็คือมันก็จะทำให้เรามีช่องออกว่าเปอร์เซ็นต์ของส่วนที่มันจะไม่ได้ผล ก็มีได้เหมือนกัน แต่ก็จะอยู่ที่ แต่ไม่เยอะหรอกถ้าทำจริงนี่ส่วนใหญ่ก็จะได้ดีนะคะ ค่ะแต่ตรงนี้ก็เห็นนะ เห็นว่าอากิ่งไม่ได้เป็นผู้ที่จะยัดเยียดใครนะคะ ก็คือมีศิลปะในการที่จะบอกว่า จะทำประมาณนี้นะ ถ้าอยากได้มากกว่านี้ก็มาติดตามตอนต่อไปได้ มาปรึกษาต่อได้นะคะ ค่ะ อนุโมทนาค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ได้มีโอกาสบำเพ็ญกับคนรอบข้างนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญพี่น้องท่านอื่นเชิญออนเชิญพี่โสภาค่ะ
ค่ะก็ขออนุโมทนากับ อากิ่งกันที่มานะคะ แม้ อานี่ใจเย็นเนาะ ไม่เหมือนออนนี่ <laughs> เป็นประเภทชอบเสนอดีแต่ลืมสลายอัตตาครับ แต่อานี่ใจเย็นนะนั่งฟังก่อนให้ท่านอยากได้แล้วก็ค่อยเสนอไปนะคะออนก็จะนำเทคนิคในการ บำเพ็ญกับคนรอบข้างอย่างที่อาทำนะคะ ไปใช้นะ <laughs> ก็เป็นเทคนิคการรอให้ปัจจัยวิ่งชนนะคะคือให้เขาอยากก่อน ถึงจะป้อนข้อมูลให้นะคะออนนี่ประเภทบีบคอให้เขากิน <laughs> ที่ไม่ดีนะคะออนจะต้องฝึกตรงนี้มากๆเลยนะคะ
เป็นมาก่อนค่ะน้องออนเป็นมาก่อนคุณออนเป็นมาก่อนแบบเมื่อก่อนก็ยัดเยียดค่ะก็นาน
ค่ะ
จะมา อย่างนี้นะคะ เมื่อก่อนก็ยัดเยียดเหมือนกันได้ประสบการณ์ไงคะ
ค่ะ
ก็เลย เป็นเหมือนกันค่ะแต่ทุกวันนี้ลด
ค่ะ
ประมาณค่ะประมาณที่พูดเลยที่บอกเขาว่าหายแน่นอนก็ประมาณคำพูดอยู่ค่ะก็จะมีคำตอบให้เขาอยู่ถ้าเขาเป็นยังไงก็คิดไว้อยู่ค่ะว่าชาวบ้านนะคะก็เลยเอาอย่างนี้น่าจะเหมาะอย่างเงี้ยประมาณนี้แหละค่ะ
ค่ะ
ค่ะใช่ใช่ประมาณเอาว่าเรากำลังพูดกับใครถ้าพูดเพราะว่า เจตนาเราก็คือให้ท่านมีความมั่นใจใช่ไหมคะเพราะนั่นน่ะคือจุดหายของท่าน ท่าน มีความสบายใจว่าท่านกำลังทำวิธีการที่ดีที่สุดเลยนะ วิธีการนี้น่ะแหละจะได้ผล กับการที่ถ้าท่านภาคเพียรทำแล้วท่านก็มาประเมิน แล้วท่านประเมินแล้วรู้สึกได้ด้วยตนเองด้วยว่าท่านดีขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่ารอดตัวไปนะคะคำว่าหายแน่นอน เพราะว่าเข้าใจอยู่ว่าอากิ่งก็จะประมาณเพราะว่า มันเป็นการประมาณกับผู้ที่เรากำลังคุยอยู่นะคะบางท่านอาจจะต้องใช้แบบให้มั่นใจขนาดนี้ แต่บางท่านเนี่ยก็ให้ท่านได้เชื่อชัดในเรื่องกรรมด้วยอย่างเงี้ยเราก็จะพูดกลางๆไปว่ามันสามารถที่จะได้ผลดีในคนที่ปฏิบัติได้เนี่ยมันได้ผลดี ที่เราพบมาเยอะเลยนะ90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยได้ผลอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะเข้าใจอากิ่งอยู่ค่ะค่ะยินดีด้วยค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะสวัสดี ค่ะ